ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Worrex Official กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาในคลิปของการรวมรุ่นเครื่องเรียกคิวของทาง WORREX ปี 2025 มาอัปเดตให้ดูกันค่ะ ซึ่งเครื่องเรียกคิวที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีรุ่น 10 คิว 16 คิว แล้วก็รุ่น 20 คิวทางด้านนี้นะคะ 3 รุ่นหลักๆ ค่ะ ในส่วนของการใช้งานแล้วก็อุปกรณ์ด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันต่อเลยค่ะ โดยจะเริ่มกันที่รุ่น 16 คิว ที่เป็นรุ่นยอดนิยมของทางบริษัทกันก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องจะมีตัวฐานแท่นชาร์จ มาพร้อมกับแผ่นเพจเจอร์ 16 คิว แล้วก็ปลั๊กอะแดปเตอร์สำหรับใช้ในการเสียบใช้งานนะคะ ในส่วนของรุ่น 20 คิว อุปกรณ์ในกล่องก็จะเหมือนกับรุ่น 16 คิว เลยนะคะ จะต่างกันที่แผ่นเพจเจอร์ที่จะมีเพิ่มเป็น 20 คิว เท่านั้นค่ะ แต่ในส่วนของรุ่น 10 คิว นั้นแท่นชาร์จแผ่นกับที่กดเรียกเบอร์ เขาจะเป็นอุปกรณ์แยกกันนะคะ โดยมีปลั๊กอะแดปเตอร์ให้ 1 เส้น แล้วก็สายสำหรับเชื่อมต่อระหว่างฐานแท่นชาร์จกับที่กดเรียกเบอร์อีก 1 เส้นค่ะ โดยตัวเพจเจอร์เขาก็จะเป็นทรงกลมและมีทั้งหมด 10 คิวค่ะ เครื่องเรียกคิวทุกรุ่นจะผลิตจากวัสดุที่เป็นเกรด ABS นะคะ รองรับการส่งสัญญาณผ่านเสียงสั่น แล้วก็ไฟกระพริบค่ะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานสูงสุดถึง 20 ชั่วโมงเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของความแตกต่างกันนะคะ ว่าแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง โดยรุ่น BCT 6911 จะมาพร้อมกับแผ่นเรียกคิวจำนวน 16 คิว ระยะส่งสัญญาณ จะมีระยะการส่งสัญญาณของตัวเครื่องอยู่ที่ 300 เมตรในพื้นที่โล่งค่ะ แผ่นเรียกคิวจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ จะมี 2 สีให้เลือกนะคะ สีขาวหรือสีดำ BCT 6970 จะรองรับแผ่นเรียกคิวสูงสุดอยู่ที่จำนวน 20 คิวเลยค่ะ จะมีระยะการส่งสัญญาณของตัวเครื่องอยู่ที่ 300 เมตรในพื้นที่โล่งค่ะ แผ่นเรียกคิวจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ในขณะที่รุ่น BCT 8110 จะประกอบด้วยแผ่นเรียกคิวทั้งหมด 10 คิวค่ะ จะสามารถส่งสัญญาณได้สูงสุดถึง 500 เมตรเลยนะคะ ในส่วนของรูปทรงตัวเครื่อง จะมีลักษณะของแท่นชาร์จและแผ่นเรียกคิวเป็นทรงกลมวางเรียงซ้อนกันแบบนี้ได้เลยค่ะ จะเป็นการแสดงตัวเลขดิจิตอลด้านข้างของตัวแผ่นเพจเจอร์นะคะ ในส่วนของการใช้งาน หลังจากลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนะคะ แนะนำให้เสียบแผ่นชาร์จเข้าที่แท่น ทิ้งไว้ 4-6 ชั่วโมงก่อนค่ะ จากนั้นเวลาต้องการใช้งาน ให้หยิบเบอร์ที่ต้องการออกมา แล้วกดเบอร์แบบนี้นะคะ กดที่ปุ่มกระดิ่งเพื่อเรียกคิวแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากเรียกคิวแล้ว ให้นำแผ่นเรียกคิวกลับมาเสียบคืนที่แท่นชาร์จเพื่อทำการชาร์จแบตต่อได้เลยนะคะ โดยในระหว่างการใช้งาน ตัวแท่นชาร์จจะต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ หลังจากต้องการเลิกใช้งานให้กด 99999 5 ตัว จากนั้นกด call และถอดปลั๊กออกได้เลยค่ะสำหรับลูกค้า WORREX นะคะ เรามีโปรพิเศษให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเรียกคิวรุ่นไหนนะคะ หากลูกค้าโอนชำระเราจะมีการทำสติกเกอร์โลโก้ให้ฟรีนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่แน่ใจว่าร้านของลูกค้านะคะ เหมาะกับการใช้เครื่องเรียกคิวแบบไหน สามารถทักมาสอบถามแอดมินได้ที่เพจ Worrex Thailand นะคะ หรือแอด Line @worrexth หรือโทร 020776586 สำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ